ฮัลโหล ที่นี่คือทอมเตะแลนด์ หรือไม่ก็หรือบ้านคริสต์มาส บ้านซานตาคลอส สวยงามมากๆ บรรยากาศนะคะ ประดับไฟสวยงามมากๆ รอบๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รอบรั้ว เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆนะคะ เดินสำรวจกันนะคะ ก็จะมีนิทรรศการต่างๆ มีผู้คนมาเยอะแยะ ต้นคริสต์มาสทรี บ้านหลังเล็กๆ น่ารัก บรรยากาศโรแมนติกมากๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นซุ้มสวยงามค่ะ ซานตาคลอสตัวใหญ่ ซานต้ากับกวางเรนเดียร์ของเขา ข้างในนี้ก็จะเป็นลุงซานต้าและของเพื่อนนะคะ น่ารักจริงๆ ข้างในก็จะเป็นบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ โอ้หนาวจนปากสั่น ตอนนี้ประมาณลบห้าองศาหรือลบหกนี่แหละ บ้านหลังใหญ่นะคะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง Snowman Snowball อลังการดาวล้านดวงนะคะ น่ารักมากๆ แฟนตาซีสุดๆเลยค่ะ เจ้าของบ้านเขาก็จะมีการเล่นเกมนะคะ ว้าว วิบวับวิบวับ ดวงไฟ มีตรงนี้ด้วยนะ หมากำลังกินสปาเกตตี้ ของในส่วนของตัวบ้านนะคะ โอ้โห อลังการดาวล้านดวงมากๆเลย ว้าว บ้านนี้ก็จะเป็นนอกตัวบ้านนะคะ ถ่ายลงไป ด้านในนะคะ นี่ค่ะตัวบ้าน แสงไฟ กูดยูน โอกูดนิดวัว วินเทอร์แลนด์ มาดูก่อนนะคะ มีรถไฟโคคาโคล่าด้วย น่ารักเชียว อากาศตอนนี้ติดลบนะคะ ลบหกองศา ดูพระจันทร์สิคะ พระจันทร์สวยงามมาก กลมโต ฟูลมูนนะคะ เรามาดูส่วนนี้กันบ้างนะคะ เป็นซุ้มนะคะ ว้าว สวยจริงๆค่ะ ด้านนี้ก็สวยวิบวับวิบวับ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ธรรมดา อื้อหือ สวยจนบรรยายไม่ถูกค่ะ ไปแล้วค่ะ Good Jul Och god nytt år. Merry Christmas and Happy New Year. Bye bye.